มีคนถามเรื่องบุญที่เราทำและส่งให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ คือ ผลบุญแบบไหนที่ว่าส่งไปแล้วเขาจะได้ ได้เยอะ
เต็มเต็มเลยเหรอ
แล้วก็อโหสิกรรมให้เราได้ไวที่สุดนะครับ
หลวงปู่กับจักรพรรดิ น้อมมาที่เรา ตอนที่ฝึกกับท่านน่ะท่านบอกเวลาเองสวดมนต์เวลาเอง จะแผ่เนี่ยเองนึกถึงข้า มาที่เอง ลำพังบารมีเอง มันคงน้อยอ่ะ มันไม่พอเข้าใจไหมตุ
ครับ
อย่าลืมโพธิสัตว์ บารมีเต็มแผ่นดินนะทุกองค์เลยนะ ท่านไม่ได้เกิดมาเพื่อเพื่อเสวยบุญนะไม่ใช่นะ ท่านเกิดแล้วก็ท่านสร้างนะ สร้างความดีไว้ทิ้ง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  เหมือนก็เต็มแผ่นดินเนี่ยกว่าจะเป็นพระเจ้าองค์หนึ่งลองคิดดูเลย มันเยอะขนาดไหนอ่ะ
ครับ รูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรนะครับหลวงตามี อย่างไงบ้างครับ
รูปลักษณ์ของเจ้ากรรมนายเวรนะตุกเคยฆ่าใครไว้ไหมล่ะ ปานานะเคยฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ฆ่าอะไรนะคือเจ้ากรรมนายเวร
ไม่รู้นะ
ถามว่าตุฆ่าเขาเนี่ยถามว่าเขา
ครับ
อาฆาตไหม
ก็ต้องอาฆาตนะครับ
ก็ถูกแล้วไง มันมีไหมแต่เคยทำไหมไม่ใช่ทุกคนจะทำนะไม่ใช่ บางคนก็มีน้อยมากนะ
ครับ
เอ้ยยุงมันเป็นสัตว์ยังพัฒนาความรู้สึกน้อย มันมันยังเล็กอยู่ เหมือนกัน ถ้ามากๆก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
อ๋อ
ถ้ามากๆนี่ก็คัน
ครับ มันก็เป็น
คัน แน่นอนนะ ปาณาติบาต
ครับ
แล้วก็จะเกิดความเคยชินด้วย
อ๋อ
ฆ่าตัวเล็กได้กับฆ่าตัวใหญ่ได้
พัฒนาจิตใจไปในเรื่อง
ใช่
อืมครับ คือทุกอย่างเป็นกรรม ที่เราต้องรับ ไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่
ถูก ถูก
ครับ แล้วอย่างเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปลักษณ์ของคนนะครับหลวงตาไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวญาติหรือแม้กระทั่ง
คนนะ สายใหญ่ในทุก
สายใย
บางคนเป็นลูกเป็นพ่อเป็นญาตินะ
ครับ
มันฆ่ากันแน่นอนนะ
ครับ
ถ้ามันลิมิตตรงนั้นเหมือนคนฆ่าตัวตายอ่ะ เคยฆ่าในอดีตเนี่ย พอปัจจุบันเนี่ยมีความทุกข์เนี่ย ทุกข์เกิดจากสังคมเนี่ย ทุกระดับตรงที่มันฆ่าในอดีตมันจะฆ่าอยู่ ยกเว้นพวกที่หนีมาสวดมนต์ มีลูกศิษย์หลวงพ่ออยู่สองคนตอนที่ ตอนที่ หลวงตาไปฝึกกับท่านนะสองคนนะ เขาฝึกเนี่ย เสร็จแล้วเขารู้ว่าเขาฆ่าตัวตายแล้วเขาก็ไปดูที่เขาฆ่าตัว ด้วยนะฮะ เขาว่ามันจริงไหมอะไรประมาณเนี้ย บางคน อยู่ๆก็อยากจะฆ่าตัวตาย
ครับ
โอ้ต้องแก้ไขกันนานนะทุก
โอ้โหถ้าเกิดฆ่าแล้วชาติหนึ่งมันมีเชื้อติดไปชาติต่อไปครับ
บันทึกไว้แล้วไง
ครับ
บันทึกไว้แล้วนะคือกรรม ถ้าเราจะพิสูจน์กรรมในอดีตไม่ยากหรอกนะทุกคนเนี่ยรู้ฮะ เวลาไปไหนมาไหนมีความรู้สึกเออตรงนี้คุ้นเคยเนี่ยแต่ไม่เคยมาในชาติเนี่ยนั่นคืออดีต
ครับ อ๋อ
แน่นอนเลยล้านเปอร์เซ็นต์อดีตแน่นอน
ครับ
คืองานที่เขาทำนั่นน่ะเราไม่ได้เรียนมาหรอกแต่มองเห็นแล้วรู้ มันทำผิดยังรู้เลย
ครับ
มันเป็นอะไรแล้ว
<laughs> อ๋ออยู่เงียบๆคนเดียวแล้วมีความรู้สึกว่ามีอะไรไม่รู้อยู่รอบตัวเราเยอะแยะไปหมดฮะ
อ้าวก็วิญญาณไง ก็วิญญาณ
ครับ
ประมาณนั้นแหละ คืออดีตน่ะเราพิจารณาตามความเป็นจริงเราก็จะรู้สึกอยู่ เวลาเราไปไหนเอ๊ะทำไมยายคนนี้ไม่เคยเห็นหน้ามาทำไมเกลียดมันล่ะ
อ๋อครับต้อง
แต่คนนี้ทำไมเกลียดมันล่ะใช่ไหมล่ะซึ่งมัน
<laughs> ครับ
ไม่เคยเจออะไรเห็นหน้ากันครั้งเดียวก็เกลียดแล้วเนี่ย
ครับ
นั่นหนีไกลๆนะฮะ แต่อยู่ใกล้ๆกันเคยฆ่ากันอาจจะ
อ๋อ
มรณภาพได้นะฮะ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเห็นแล้วมีความรู้สึกรู้สึกรักรู้สึกเอ็นดูรู้สึกชอบรู้สึก
โอ้นั่นเคย ผูกพันความดีด้วยกัน
อ๋อครับ
นี่คืออดีต พูดจริงๆแล้ว
มันบันทึกไว้
มันมีความรู้สึกทุกคนนั่นแหละ
ครับ เพราะอย่างอย่างชาตินี้อย่างเรามาปฏิบัติธรรมบางคนก็ได้มีโอกาสบวชไอ้เชื้อพวกนี้มันก็ติดตัวเราไปในภพต่อต่อไป
ปัจจุบันมันดึงอดีตนะเหมือนพระเจ้านะถ้ามันไม่ถ้าถ้าไม่เห็นเทวทูตทั้งสี่ท่านก็ไม่บวชทุ
อืมครับ
ท่านก็เป็นจักรพรรดินะ พอท่านเห็นเนี่ยท่านกลับไปท่านก็ย้อนละย้อนอดีตละ
ครับ
อดีตมันก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ท่านจะจำเป็นต้องบวชไง
ครับ
อย่างเราเนี่ยบางคนเนี่ยสวดเป็นนานๆเข้าอดีตเคยปรารถนาอะไรเนี่ยความรู้สึกมันจะเริ่มเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ บางคนถึงหนีไปบวชมั่ง หนีเมียหนีผัวก็ยังมีเลย
โอ้
แต่หนีไปแล้วเนี่ย ดันไม่ยอมฝึกจริงๆจังๆ <laughs> อดีตมันมีอยู่แต่มันน้อย
ครับ
ปัจจุบันไม่ต่อเนี่ยก็ระวังดีๆครับ ถ้าจะไปจริงๆต้องพิจารณาให้ดีนะฮะ ถ้าหนีไปแล้วเอาจริงๆนะ ถ้าเอาไม่จริงแก่มาไม่มีใครดูแลนะฮะ อ้าวแก่มาลำบากนะครับ
ครับ อ่า เมื่อก่อนนะครับหลวงตาหนูเป็นคนชอบฟังเพลงชอบดูหนังดูซีรีส์นะครับทีนี้มาสวดมนต์กับหลวงตาไม่ถึงปีนะครับตอนนี้เพลงไม่เปิดฟังเลยนะครับซีรีส์ก็ไม่ดูเลยกลับบ้านรีบกลับบ้านมาฟังหลวงตาแล้วก็ อยู่บ้านไม่อยากไปไหนแบบนี้เป็นเพราะอะไรครับ
หลวงตาก็เป็นอย่างนี้ ตอน ตอนที่ฝึกใหม่ๆ
ครับ
พอฝึกเริ่มฝึกหลายปีเข้าเนี่ย เริ่มห่างแล้ว
ครับ
เหล้าก็เริ่มไม่กินแล้วพวกชวนก็ไม่ไปแล้ว มันจะห่างแล้ว พวกกันก็เลยเรียกหลวงตาไง
อ๋อครับ
เนี่ยคำว่าหลวงตามาจากตรงนี้รู้ป่ะ ตอนนั้นในหนังเรื่องหลวงตานะล้อต๊อกเป็น แสดงต้องคนอายุห้าหกสิบมันจะเข้าใจ
มีใครทันไหมครับ
ทานมีคนทานอยู่เนี่ย หลวงตา นั่นเขาก็เรียกหลวงตาไงเวลามันจะแต่งงานลูกหรืออะไรทำงานบุญบ้านแล้วมันก็จะมาปรึกษาเรา เราก็บอกกูไม่รู้กูไม่ได้ มีพิธีกรรมกูไปสวดมนต์ในวัดกูไม่ได้ไปเรียนอย่างอื่น
ครับ คือคนที่บ้านก็แบบงงๆเพื่อนก็งงๆว่าโอ้ไม่น่าเป็นไปได้นะครับ
เวลาบวชมันยิ่งงงใหญ่นะ มันไปทำไมวะ เงินเดือนก็เยอะ
ครับ
โบนัสก็เยอะอะไรบ้างนะ
อ๋อ
มึงบ้าแล้วล่ะ
ครับ
หลวงตาก็เลยบอกว่า กูบวชนะหลวงพ่อบอกถ้ากูไม่เลิกกูสวดไปเรื่อยๆกูรวย บอกมันเลย
ครับ
โอ้บอกมันแล้วเนี่ย บวชแล้วมันต้องฝึกแล้วนะตอนนี้
ครับ
เออ คุยไปแล้วเนี่ย คุยไว้ยังดีเลย ต้องเอาจริงแล้วล่ะ
ครับ ทีนี้คือที่บ้านนะครับก็สวดมนต์ทุกวันอ่าก็ฟังหลวงตาทุกวันทีนี้มีอยู่คนหนึ่งนะครับหลวงตาที่เขาแบบเหมือนค่อนข้างจะมีอคติต่อการสวดมนต์หน่อยเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องงมงายนะครับทีนี้เราควรจะบอกเขายังไงหรืออธิบายเขา
แล้วไม่บอกหลวงตาไม่บอกนะฮะ เพราะเขาไม่รู้ไง
ครับ
หลวงปู่ท่านก็บอกเองสวดมนต์เองก็ต้องพิสูจน์
ครับ
พิสูจน์ไม่ได้เองก็เองก็ต้องเลิกอยู่ดีอ่ะท่านบอก
อืม
เพราะฉะนั้นบางคนเขาสวด ไปไม่ถึงมันก็มันก็เลิกสวดอ่ะ
ครับ แล้วอย่างคนที่เขาไม่เชื่อไม่ศรัทธาเนี่ยเราจำเป็นต้องบอกหรืออยากไปเปลี่ยนความคิดเขา
ไปบอกเขาทำไมล่ะ
นะครับ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา ใช่ไหม
อืม ครับ
หลวงตาไม่บอกนะไม่คุยด้วยนะ ถามก็ไม่รู้สวดมนต์ มีพระมีนักบวชมาถามด้วยหลวงตาชำนาญเรื่องอะไร ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างสวดมนต์อย่างเดียว ใช่สวดมนต์อย่างเดียวเลย มันต้องเรียนหนังสือ อ้าว ตอนที่หลวงตาทำงานนะ มันต้องเรียนต่อใช่ไหมล่ะ อัดอัดเกียรติอัดเงินเดือนขึ้นมา หลวงพ่อเราเองไม่ไปเรียน เพราะท่านคงรู้ว่าหลวงตาบวชแน่นอนนะท่านบอกอย่าเรียนเลย เสียเวลาสวดมนต์ดีกว่าท่านบอก นั่นแหละอ่านออกเขียนได้หรือยังเนี่ย อ้าวดังนั้นต้องเรียนแล้วล่ะ <laughs> ถ้าอ่านออกเขียนได้แล้วไม่ต้องไม่ต้องเรียนแล้ว
ครับ คนนี้เขาบอกว่าหนูไปหลอกคนมาสวดมนต์ได้เยอะแล้วนะครับ คือตอนนี้หนูจะเวียนบนได้หรือยังนะครับ
เวียนไหนเวียนบน
เวียนบนนะครับ
เวียนบนมันต้อง มันจะอยู่กับไตรสรณาคมนะทุก
ครับ ต้องอยู่กับไตรสรณคม
ใช่
เอาอย่างไปชวนคนสวดมนต์ได้เยอะหลายสิบยี่สิบคนนะ
อันนี้ อันนี้เพื่อน
เพื่อน
มันเป็นเพื่อน
และ
เวลามีปัญหาทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย
ครับ
เวลาอารมณ์ไม่ดีเนี่ย รู้สึกยังไงอะ ไปเร็วหรืออยู่นาน
อ๋อ ต้องดูอารมณ์ตัวเองเป็นหลักนะครับ
ใช่ แช่อารมณ์นานไหม
ครับ
หรือไม่ได้ยินเลย หรืออยู่ไม่นานรู้แต่ไม่ไป
ครับ อืมบางทีคนที่เราไปชวนเนี่ยเขาสวดมนต์จนไปไหนตอนไหนไอ้เรายังอารมณ์เหมือนเดิม
ใช่ ไม่ใช่การสวดมนต์
ครับ
จะเรียกว่าเป็นคนดีเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่อารมณ์นะ
อ๋อ
อยู่ที่อารมณ์นะเพราะท่านอารมณ์ดีเนี่ย จิตท่านก็สว่าง
ครับ
บุญท่านก็เข้าตลอด พระก็อยู่กับท่านแล้ว หลวงปู่ท่านว่าถ้าเองอารมณ์ไม่ดีข้าจะอยู่เองทำไมล่ะ
ครับ คือคนที่เราไปชวนเขาสวดมนต์เราได้บุญละแต่ว่าเราได้บุญตอนที่เราก็อารมณ์ต้องปกติ
ถูก
อืม
เหมือนเราทำบุญน่ะ
ครับ
ทำทานอะไรต่อมีอะไรมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละทุกวันเนี้ย ถ้าเราอารมณ์เสียบุญมันเข้าไหมล่ะ
บุญก็ไม่เข้าแล้วครับ
ไม่มันก็บันทึกอารมณ์คือการบันทึกกรรมบันทึกทุกลมหายใจเข้าออกไง
ครับ
ระยะเวลาของกรรมแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยโอ้ยมันพิสูจน์ได้ง่ายๆไม่ยากหรอก
ครับ
เนี่ยเราเกิดมายักษณะนี้มันมาจากอดีตมันเพราะเหตุไรแล้วจะเปลี่ยนได้ยังไงเพราะปัจจุบันมันคืออนาคตไง
ครับ
มันก็เปลี่ยนที่ปัจจุบันไง อืม ไม่เห็นคิดยากเลย
คือไม่ว่าจะทำบุญมาขนาดไหนสร้างพระสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์
<laughs> มันอยู่ที่อารมณ์
ทุกอย่างอยู่ที่อารมณ์
ใช่
อืม ครับ
มันย้อนไม่ได้หรอก แต่มันลืมได้นะฮะ เพราะนั้นมีคนมีทุกข์นะ อย่าไปนึกถึงมัน มันเป็นอดีต มันนึกถึงมันมันก็ย้ำมันสายใยมันก็เพิ่มไง ใช่ไหมล่ะ นึกบ่อยๆอ่ะ มันก็อายุสั้นแล้ว เพราะมันกินธาตุเนี่ย อารมณ์ไม่ดีมันก็กินธาตุเพราะจิตเราควบคุมมันอยู่นะไม่เห็นต้องคิดยากเลย
ครับ
คิดคิดง่ายๆนะคิดตามความเป็นจริง
อารมณ์ไม่ดีมันสามารถทำร้ายร่างกายให้เจ็บป่วยได้นะครับ
อย่าว่าจะ ตัวเองเลยฆ่าคนอื่นยังได้เลย
ฆ่าคนรอบข้าง
ใช่
จากอารมณ์เรานะครับ
ใช่ อารมณ์ชั่ววูบนี่แหละ
โอ้โห
เออ ทุกวันนี้ก็อย่างนั้นน่ะมีในสังคมนะ
ครับ
ที่เรามาเบรกอารมณ์ไงอยู่กับพระไง เพื่อต้องการอายุยืนแก่ชาโรคน้อยไง
ครับ
เตรียมตัวตาย เตรียมตัวกำหนดว่าเอ๊ะเกิด ตายแล้วเกิดเลยได้ไหมอะไรประมาณนี้
อืม
เกิดกับคนตายยังได้เลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะพุทธศาสตร์เนี่ย พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะฮะ ไม่เกิดได้ยิ่งดีท่านบอก จะไม่เกิดก็ต้องมีกำลังหลวงพ่อท่านบอกคือกำลังใจเนี่ย เราฝึกกรรมฐานทุกวันเนี่ยรู้กำลังใจเนี่ยรู้ว่าจะตัดไม่ตัดเนี่ย มันโกหกใครไม่ได้หรอก โกหกตัวเองไม่ได้โกหกอื่นได้ ตัวเองเป็นหลัก
ครับ
มนุษย์เป็นหลากหลายอารมณ์นะมนุษย์นะบางวันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นผีก็มีเป็นเปรตก็เป็นอสุรกาย เป็นพระอรหันต์ก็มีเป็นโพธิสัตว์ก็มีเป็นพรหมก็มีเป็นเทวดา เป็นพักๆ คืออารมณ์เปลี่ยน เข้าใจไหมมนุษย์เนี่ย แต่ถ้าออกจากร่างแล้ว ไม่ได้ อารมณ์ไหนอารมณ์นั่นท่านจึงให้ฝึกไง ให้ทรงอารมณ์ไง ที่ท่านที่ท่านอเทศทุกองค์ละเขาบอกทรงอารมณ์ให้ดีดิประมาณนั้น
ครับ
เพราะมันจะเกิดความเคยชิน เวลาออกจากร่างเราก็ ธาตุมันบีบแล้วก็ไปก่อน
อืมครับ ทีนี้คุณแม่เขาป่วยมาสองเดือนแล้วนะครับหลวงตาหนูก็เลยเริ่มสวดมนต์ขอให้หลวงปู่ช่วยทีนี้ไปเปิดดูดวงดูไพ่มาก็มีไพ่ที่เป็นพระคอยดูแลคุณแม่อยู่ ก็เลยมั่นใจว่าอาจจะเป็นหลวงปู่คอยช่วยดูแลอยู่หรือเปล่านะครับ
ทำไมต้องไปดูไพ่อะ ไปดูแม่เลยไม่ดีละ
<laughs>
นึกถึงหลวงพ่อก็ ไปที่แม่ไม่ใช่เหรอ
ก็มั่นใจเลยนะครับ
ใช่
ครับ เวลาอย่างมีคนใกล้ตัวเจ็บป่วยนะครับหลวงตาเราสวดมนต์แล้วเราจะแผ่เราช่วยยังไงได้นะครับ
มันต้องดูว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไร
ครับ
ถ้าเขาป่วยเป็นโรคกรรมช่วยได้มากนะฮะ
โรคกรรม
ถ้าเขาป่วยเป็นโรคปัจจุบันต้องกินยานะฮะ โรคกรรมมันมีสองอย่าง โรคกรรมคือเศษกรรมหรือกรรมยังอยู่ กรรมยังอยู่คือสายใยยังอยู่ คือคนที่เราทำอันตรายเขายังมีชีวิตชีวิตอยู่หรืออยู่ในภูมิที่มัน จ้องเล่นอยู่ อย่างนั้นมันต้องตัดสายใยแห่งกรรม
ตัดสายใย
จ่อเข้าไป
ครับ
มันอยู่ไหนก็ไปแผลมัน จะมันเอาโหสิมันเปลี่ยนแล้วก็โอเค มาปรับธาตุแล้ว
ครับ
แต่ถ้า โลก เศษกรรมเนี่ยมันเป็นเป็นหายหายสวดมนต์ก็หาย
ครับ เพราะอย่างบางคนบอกว่ามาดูตัวเองตั้งแต่สวดมนต์มานะครับคือไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไร
หรือป่วยทำไมล่ะ
บางคนไม่ป่วยเลยนะครับ
จิตอยู่กับพุทธมนต์มันจะป่วยได้ไง จิตอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่
ครับ
เป็นสายใหญ่ ถ้าเคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ท่านบอก เราอยู่กับพลังงานไหนพลังงานก็อยู่กับเราอะ ถ้าเคี่ยวอยู่ตลอดมันเป็นยังไงอะ
อืมครับ